ตื่นคือกันเด้ บ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะ
เข้าไปที่แรกเลย
นั่งบอกของคือหน้าถ้ำแม่นล่ะ เอ๊ะ มันจะใส่ฝนตกพร้อมเด้ บ่แม่นธรรมดาเด้
โอ้ ไปวันนั้นฝนตกคุณบ่
ฝนตกนั่นล่ะ ห้ำลงโสบุกเลยนี่ดิ แต่ว่าก็ว่า โอ้ย พวกพระเรื่องที่ใจเกินร้อยแท้ว่า บุกฝนเลยแม่ โอ้ย โทรศัพท์เปียกเบิดเนาะ
โอ้ ไปเมื่อนั้น ขึ้นไปไกลบ่หั่นเด้ จ้าช่าง
จากคำเป็ดไปประมาณโลกว่าๆ
โลกกว่าๆ ขึ้นไปวันนี้มันเป็นสิเป็นถ้ำแล้วบ่
มันเป็นซ้ายมือ
ถ้ำใหญ่บ่
ซ้ายมือ ไว้ถ้ำใหญ่เนาะ บ่ถ้ำน้อยเด้อ ถ้ำเก็บมา
ไปที่แรกนี่ตกใจเลยติ
แต่พ่อพระนั่งบอกของอยู่ ตากฝนอยู่ ปาดโธ่ พระมาแต่ไสมานั่งตากฝนอยู่นี่ซั่นดอก มาแต่ไสล่ะ ครูบาอยู่นี่แล้วว่าซั่น
โอ้ อยู่นี่ติ
เอ้า ครูบาอยู่นี่ อยู่จังได๋ อยู่ก็อยู่ถ้ำนี่แล้วว่าซั่น ซุมตกใจเลยว่ะ
<laughs> ตกใจ
ซุมตกใจเลยว่านี่บ่เคยเห็นน่ะ
เออ บ่เคยเห็น
เอ๊ะ ผ้าคลุมสีนี่ ในแถวอีสานมันบ่มีนะว่ะ
มันเป็นผ้าคลุมสี
สีของพม่า
เอาสีของพม่าออก
เออ
กอกซ้ำจักหน่อย
เป็น
สีเปลือก
ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังของ
พ่อหยังก็ถ้ำนางนอน พ่อหยังก็
เออ
มื้อวานนี่ 4 โมงเราให้ 57 58 มื้อวาน 4 โมง
สีกรมท่าบ่แม่นสี
บ่แม่น
สี
ถ้ำนางนอนนะ เออ พ่อหยังนอนเดี๋ยว
เออ เบิ่งย้อนหลังได้ครับของ
หลวงพ่อหยังนออยู่ถ้ำนางนอนน่ะ
เบิ่งย้อนหลังได้
หลวงพ่อหยังก็เงาะ ที่ถ้ำนางนอนน่ะนะ ที่เขาออกข่าวน่ะ
หลวงพ่อหยังก็
หลวงพ่อหยังก็เงาะ
จำบ่ได้ <laughs> ชื่อออกปาก
เออ นั่นน่ะอยู่ถ้ำนางนอน
ว่างที่ 17 4 โมงเช้านะ
หลวงพ่อหยังนอ ลืมชื่อแล้ว
ตอนเขาไปนี่ก็ได้บ่สนใจพระองค์นั้น
บ่สนใจ
จะพากันลงไปในถ้ำ
ผมนั่นล่ะบ่สนใจ
เออ
อันไปกราบเพิ่นแล้วก็ถอยเลยนะ
ครับผม
เพราะว่าสิเป็นหยังก็แล้วแต่นะ คือสิไปตายอันเอานั่นทุกอย่างเดียวนะ ก็เลยลงไปก่อนเขา ย่านเขาบ่กล้า ย่านซุมนั้นบ่กล้า
ย่านบ่กล้า
ซุมนั้นยังคุยอยู่นำพระอยู่
บ่
เออ ได้ยินอยู่ดอกว่าเขาคุยนำพระว่าไงน่ะ
ครับ
ว่าอาจารย์มาแต่ไสว่าซั่น ก็อยู่นี่แล้วว่าซั่น
เออ
เอานอนอยู่ไสซั่นน่ะว่าซั่น นอนอยู่นำหมู่นี่แล้วว่าซั่น
เออ
ว้ย ซุมก็ย่านเด้บาดนี้ <laughs> ซุมว่ารวยย่านเด้
ย่าน
เราบอกของซั่นย่านเลย เว้ย อันนี้ก็ตื่นคือกันเด้ บ้า คนแถวอีสานมันบ่มีผ้าคลุมสีนี่นะ
ครับแม่น
ว่า เออ แถวอีสานมันบ่มีผ้าคลุมสีนี่ล่ะ มันสิแม่นไผน้อบาดนี่วะ เจ้าที่บ่วะ คิดว่าย่านเป็นเจ้า
คิดว่าเป็นเจ้าที่บัดนี้
คิดว่าย่านเป็นเจ้าที่วะ โอ้ ผ่านโลกมาเพื่อประเทศไทย บ่ย่านคือกันละว่า เลยเข้าไปในถ้ำ
เขาไม่ได้ทำ
สิไปเว้ากับภูมิเจ้า เจ้าภูมิเจ้าที่ว่ามันเป็นผู้ใดนะ
โอ้
นั่งในถ้ำได้ว่าเนี่ย
อันเล่าให้ต่องวด
โอ้ย จะนั่งคราวเดียวนึงมาเว้าสู่ฟังแหม
เออ มาเว้าสู่ฟัง
เว้ย ว่าซั่น ผีผู้ชายเด้
เดี๋ยวสิเปิดเบิ่งภาษา
เขาเอาเลขนี้เบิดล่ะ หมอธรรมว่าซั่น
ครับ
ว่าคือสิเอานี้เบิด มันสิยังว่าซั่นล่ะ อันเหลือสองตัวว่าล่ะ
โอ้ เหลือสองตัว
เออ เหลือสองตัว เขาเอาเลขนี้เบิด เหลือเลขสองตัว บ้านผีผู้หญิงนะมา โอ้ย เหลือสองตัวก็เลข 57 ล่ะว่าซั่นว่า
โอ้ เหลือสองตัวก็ 57
เออ โอ้ย 57 หมอธรรมฮู้จักก่อนหน้านี้แล้ว ก่อนสิมาทำนี่ทำนะ แต่ว่าหังบ่ได้สนใจเลขตัวนี้นะ
ครับผม
บาดนี้ก็เลย เพราะว่าของจันต้น อยู่นำจันต้นมาล่ะ ของจันต้นก็ 57 ตั้งแต่ต่องวด ก็เลยบ่ได้สนใจเลขตัวนี้ ว่าเหลือสองตัวแม่นตัวใดว่าซั่น เว้ย เหลือแต่แปดน่ะ เฮียงกันสองรองอยู่นี่สองตัวว่าซั่น นอกนั้นซุมมันดีเขาเอาไปเบิดแล้ว
โอ้
บาดนี้ ผีอีกตัวหนึ่งมาอีก ผีผู้ชาย
ครับผม
หนีสู้ว่าซั่น อย่ามาเว้ากับหมอธรรมว่าซั่น กูสิเว้านำเพิ่นเองว่าซั่น ผีสิใดสิไปสู้ซุมหมุนอยู่กรุงเทพฯได้ว่าซั่น <laughs> ผีสิใดสิไปสู้ซุมหมุนได้ว่าซั่นว่า เว้าจังซั่นค่อยออกจากสมาธิเลย
ออกจากสมาธิเลย
เออ ไป ขึ้น ขึ้น เมีย เมีย ขึ้น เมีย เดี๋ยวนี้ว่าซั่น เหี่ยย่อยเหี่ยยังเนาะ มัน
ได้เลข 88 ว่านี่ หรือบ่ได้เลขเด้
กะนั่นล่ะมันว่าอันซุมเงินเลขน่ะมันเหลือเท่านั้น เขาเอาหนีเบิดล่ะ
โอ้ ได้แต่ส่ำนั้น
ได้แต่ส่ำนั้น เลขมันออก 57 ที่บาท
บ่ 57 บ่สนใจ
บ่
ที่ว่าผีผู้หญิงคนแรกบอก
เออ
มันไปเอาตัว 88
บัด โอ้ย น่าเสียดาย ก็สิหนีนี่ ก็สิหนีนี่ ผีตัวสุดท้าย ผีผู้ชายตัวสุดท้าย
โอ้ ตัวสุดท้ายมา
ตัวสุดท้ายมา ตัวที่สามนั่น
ครับ
โอ้ย สูหนีหนี อย่ามากวนหมอธรรม อย่ามาเว้านำหมอธรรม
ครับ
อันผีสิได้จึงสิมาสู้ซุมหมุนได้ว่าซั่น
บ่
ขึ้นถ้ำเลย ขึ้นออกหนีจากถ้ำเลย
เออ
ขึ้นมาเลย จึงว่าเลข โอ้ คันแม่นสนใจสุคู่สุโตนี่เนาะ
เนาะ
ได้เด้ น่าสิเขียน สองโตนึงเนาะ
น่าสิเขียนไว้เนาะว่า 57 กับ 88 จังซี่
เออ นั่นล่ะ
ถ้ามันผมไปผมเขียนได้หั่นน่ะ เขียนขึ้นใน FC ได้หั่น
ข่อยบ่บอก FC
ว่า
เขาว่าเลขตัวนี้ข่อยบ่สนใจอยู่แล้ว ก็เลยบ่บอก
ก็น่าสิว่า โอ้ เพิ่นให้จังซั่นซี้เด้
บ่ว่า
สิเป็นเจ้าอารมณ์อยู่บ่จังซี่นะ
บ่
ถ้ามันผมไปนี่ผมก็สิซออยู่แล้ว
ก็ข่อยสิบ่สู่ FC ฟังนั่น ซุมไปนำกันนั่น
ครับผม
เพราะว่าพระองค์นั้นบอกมาแล้วเด้ พระองค์นั้นบอกว่า ซุมนั้นไปถามเด้
ครับผม
ไปถามว่าเลขที่ออกตัวใด อันหลวงพี่ว่าซั่น
เออ
เพิ่นว่าเก้า เพิ่นว่า 83 เพิ่นว่า
โอ้ 83
เออ พระองค์นั้นบอก 83
ครับผม
มีเท่านี้บอกว่า 06 เพิ่นล่ะ บ่มีฮอดฮาก
ไปคนละโยชน์
แต่ว่าจักว่าพระมาแต่ไสดอก
เพิ่นอาจจะธุดงค์มา มานั่งอยู่
เออ ฮะ เออ อาจจะมา จังว่าผีตัวสุดท้ายมันบอกว่า ผีสิใดจังสิไปสู่อันผู้หมุนได้นะ
ครับผม
มันก็คือจังว่าก็ออกจากถ้ำมาย่อยๆ ยังๆ เนาะ ก็ขึ้นรถฝนตกแหม
แล้วที่นี่ คันสิไปนั่ง ไปนั่งหม่องใหม่บ่ ถ้ำอีหยังก่อน
ถ้ำบอน
ถ้ำบอน ถ้ำบอนนี่มันใหญ่กว่าถ้ำเมื่อกี้บ่ หรือ
ถ้ำบอนมันขลังกว่ากัน
ขลังกว่ากัน โอ้ ขลังกว่ากันเนี่ย
ขลังกว่ากัน ศักดิ์สิทธิ์กว่ากัน
ศักดิ์สิทธิ์กว่ากัน เคยให้เลขถืกมาคือกัน
แม่นคือกัน
โอ้ แม่นคือกัน วังถ้ำแถบถ้ำนั่นนี่บ่แม่นแม่นบ่
แม่นคือกัน
แม่นคือกัน
แต่ว่าบ่ค่อยบ่ได้สนใจ ที่จริงมันบอกถึกแล้ว
โอ้ ถ้าบอกถึกแล้ว
มันบอก 57 มันถึกแล้ว
57 พัน
ข่อยบ่สนใจ
ครับ 88 เนาะ
เพราะว่าเลขตัวนี้มันฮู้จักมาตั้งแต่ต่องวดแล้ว
บัดนี้ ถ้าไปงวดนี้ก็พยายามจับใจความดีเด้อบัดเด้อ เพิ่นให้ตัวใดมาเฮาก็จับไปเอา
ข่อยเลยบ่ได้สนใจเลขตัวนี้นะ
ครับผม
บัดนี้ไปถ้ำบอนเด้อบัดนี้
ถ้าไปถ้ำบอนเมื่อใดนัดกันเนาะ
แล้วแต่พร้อมมื้อใดข่อยไปโลด
ครับผม เอาหลังวันที่ประมาณ 20 กว่า
เออ
20 กว่าสิไปก็ไป
ชวนหมู่ไปนำก็ได้ สบาบ่ไปว่า สบาน้อยบ่ไปบ่
นั่นๆ สิไปอยู่
ว่า
เออ เดี๋ยว
ไปนำกันได้ เห็นว่าถ้ำบอน
ครับ งวดสิมานี่พี่น้องฟังเอาดีเด้อพี่น้องเด้อ
พาลุยถ้ำบอน
ประมาณหลังวันที่ 20 ไปเด้อพี่น้อง วันที่ 20 ไป เพราะว่าแอดจะช่วงว่างช่วงนั้นจะขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เอาเป็นประมาณวันที่ 21 ไป 21 เพราะว่าผมจะแวะมาหาปู่ 578 พอดี แล้วก็จะได้ล่วงขึ้นไปเลย ล่วงขึ้นไปเลยไปหาปู่หยังก่อน
ถ้ำบอน
ถ้ำบอน ถ้ำบอน หม่องนี้จะเด็ดขนาดไหน ค่อยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะพี่น้องเด้อ แล้วแอดจะพาลุย ลุยถ้ำกันให้ถึงที่เลยพี่น้อง งวดนี้
ถ้ำบอนนี่เคยมีกบตาแดง
กบตาแดง
เออ
โอ้ย เห็นเนี่ยกบตาแดง
พากันมุดลงไปเอา ว่ากบประเภทชนิดนี้มันมาแต่ไส มุดลงไป จับ หมอธรรมบ่เนี่ยมุดลงไปจับเอา
โอ้
จับขึ้นมาตามันก็แดง แต่บาดเอาไปขังใส่อันแนวเกี่ยวมาบ้าน สิมาให้คนเบิ่ง เอาไปขังใส่ไว้ บาดมาฮอดบ้านมาเปิดเบิ่งบ่มี
โอ้ บ่มีเลย หายไป
ว้าย มันหายไปทางใดบัดนี้ว่ามันหม่องออกเด้ เอ๊
ว่าสิไปที่บ้านเบิ่งว่าตาคือแดง
นั่นละ มันตาสีแดง กบตาสีแดง
โอ้ ถ้าไปบัดนี้สิพ้ออีกบ่เหรอ
จัก เดี๋ยวลงไปน้ำมันใส ตาแดงยิ่งๆ อยู่ มุดลงไปจับเอา
โอ้
จับมาแล้วใส่ไว้ บ่มีหม่องออกจักหม่องนี่
โอ้ งวดนี้ งวดนี้ไปเห็นใครเนาะ
เออ บ้านนี้มาฮอดบ้านบ่มี
พ่อ
อ้าว มันออกข้างใดนี่ ที่เด้ ที่จัดทำนี่แนวใส่มัน บ่มีหม่องออก แต่ว่ามาฮอดบ้านบ่เห็น
โอ้ แปลก น่าแปลกที่จันทร์มันจริงเนาะ อันนี้กบตาแดงอยู่ที่ถ้ำ
ถ้ำบอน
ถ้ำบอนพี่น้อง
แต่ว่าโตมันเย็นผิดปกติ
โอ้ เย็น
โตมันบ่คือจั่งกบอย่างชนิดอื่น มันเย็น
เย็นคือจั่งน้ำแข็ง
เออ โตมันเย็น
บ่
เออ เอ๊ะ มันกบชนิดนี้มันมาแต่ไส มันคือเย็น โตมันเย็นคือก้อนน้ำแข็งนี่
ครับผม
เออ เอ๊ะ ว่ะ
เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชม ค่อยรอวันที่ 21 เด้อพี่น้องเด้อ 21 แอดจะพาพ่อหมอธรรมนี่ขึ้นลุยถ้ำบอนพี่น้อง ไปหากบ ไปเบิ่งกบโตตาแดงๆ หั่น และก็ไปเอาแนวทางกันที่ตรงนั้น จะเป็นจั่งใด ท่านผู้ชมค่อยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม 98 ผู้ด้วยและบ้านสวนผู้ด้วยไปเด้อพี่น้องเด้อ วันที่ 21 แอดจะพาท่านผู้ชมบุกตะลุยถ้ำบอนกันพี่น้อง เป็นงวดต่อไป คืองวดวันที่ 1 นี่แหละพี่น้อง เอาครับ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณท่านพ่อหมอธรรมไว้หลายๆ เด้อที่ให้เป็นแนวทาง
ครับ
ซึ่งงวดที่แล้วก็ได้มา 57 เนาะ
ครับ
57 บ่เอา 88 ก็บ่เอา ได้มาแต่ว่าบ่กล้าบอก
บ่ <laughs> ยันบ่แม่น
ยันบ่แม่น เอาละบาดงวดสิมานี่สิเป็นตัวใดกัน มาติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอขอบคุณพ่อหมอธรรมหลายๆ นะครับ เด้อ สวัสดีครับ
ก็สิบ่ เออ แล้วก็สิบ่กล้าบอก มันผิดมาละสี่เที่ยห้าเที่ยแล้ว
บ่
เออ งวดนี้ได้เรื่องเลยบ่บอก
แล้วบ่มีความมั่นใจปานใด
เออ นั่นล่ะ
บัดนี้ไปถ้ำบอนนี่จะมีความมั่นใจหลายขึ้นเนาะ
เออ นั่นล่ะ
โอเค โอเคครับผม ครับ สวัสดีครับผม เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชม ซึ่งมื้อนี้มาวัดปู่ 40 กันพี่น้อง มีแต่แอดมินกันเต็มอยู่พี่น้อง เสียงคุยกันดังเจ้าเจ้าเจ้า บ่เป็นหยังพี่น้องเนาะ ไปจั่งใดก็ค่อยฟังกันไปพี่น้อง เอาเป็นว่าหลังจากนั้นแอดจะพาวันที่ 21 แอดจะพาพ่อหมอธรรมตะลุยถ้ำบอนกันพี่น้อง จะได้ตัวใดค่อยติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายคลิปนี้ขอท่านผู้ชม จงโชคดีมีความสุขกันทั่วหน้า สวัสดีครับผม